สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำสัปดาห์วันที่ 19-25 กันยายนนะคะ ของเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ก็ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักทายกันเข้ามาได้เลยที่ LINE แอดนะคะ @131pprpl นะคะ แอดกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีให้เลือก 2 แบบนะคะ แบบแรกคือแบบอัดคลิปตอบคำถามให้นะคะ ก็จะเปิดเป็นเรื่องราวทั่วไปพื้นดวง 10 ใบนะคะ การงานการเงิน 10 ใบ ความรักความสัมพันธ์ 10 ใบนะคะ แล้วก็จะตอบคำถามให้คุณนะคะ คุณจะถามกี่ข้อกี่คำถามก็ได้ แต่ว่าขอให้ถามในครั้งเดียวคราวเดียวนะคะ อันนี้คุณจะได้รับคำตอบภายใน 1 วันเลยนะคะ แล้วก็จะได้เห็นหน้าไพ่ด้วยนะคะ ส่วนแบบที่ 2 นะคะ แบบคอคุย 30 นาที อันนี้จะต้องนัดหมายก่อนนะคะ อาจจะได้คิวประมาณ 2-3 วันนะคะ แล้วก็จะไม่เห็นหน้าไพ่นะคะ ได้แค่คอคุยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เราได้จัดทำไพ่นะคะ ชื่อว่าบอกได้ไหมในใจเธอนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นข้อความนะคะ เป็นคำพูดนะคะ ประมาณนี้นะคะ 450 บาท 1 สำรับนะคะ มี 40 ใบนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่Facebook นะคะ PIYAPAT นะคะ SAKSITH นะคะ Piyapat Saksith นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ มาดูเรื่องราวทั่วไปของเพื่อนๆชาววันศุกร์เลยนะคะ ได้ไพ่ Three of Cups นะคะ King of Wands แล้วก็ Knight of Wands นะคะ การเงินค่อนข้างเด่นมากๆเลยในสัปดาห์นี้นะคะ มีการงานสิขอโทษค่ะ มีการเลี้ยงเฉลิมฉลองบางอย่างที่งานสำเร็จสมหวังนะคะ แล้วเพื่อนๆอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรในหัวด้วยที่อยากจะคิดอยากจะทำนะคะ ส่วนการงานการเงินชาววันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ Ace of Cups Two of Swords แล้วก็ Queen of Swords นะคะ น่าจะได้รับการเติมเต็มมีความสุขในการทำงานนะคะ แต่ประเด็นคือมันมีบางอย่างเกิดขึ้นก็คือเจ้านายของคุณที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีความดุ มีความขี้บ่น มีความแบบว่าperfectionist นะคะ เด็ดขาด แล้วมันทำให้ตัวคุณเองมีความลังเลใจบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ King of Wands Six of Pentacles แล้วก็ Knight of Wands นะคะ มาทั้ง King ทั้ง Knight อีกแล้วนะคะ ก็ชาววันศุกร์นะคะ น่าจะมีความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์เนาะ มีการเปย์ การเซอร์ไพรส์ การซื้อของให้คนรักนะคะ แล้วก็ คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีความเขาเรียกว่า อะไรอะโฟกัสที่เรื่องของงานกับเงินมากๆเลยในสัปดาห์นี้ ดังนั้นระวังอาจจะมีความ ไม่มีเวลาให้คุณก็ได้ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจเขานะคะ มาดูไพ่คู่บุญนะคะ ได้ไพ่ปลอดภัยนะคะ ชีวิต happy ค่ะ ปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพนะคะ ตอบแทนบุญคุณนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะมีการเดินทางไปหาคุณพ่อคุณแม่ ไปพบไปเยี่ยมท่านก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ผู้กล้าหาญนะคะ มองว่าตัวคุณเองจิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะ คิดจะทำอะไรก็น่าจะได้ลงมือทำเลยในสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกชาววันศุกร์ว่า abundance นะคะ ก็คือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการกินนิดนึงนะ อาจจะเผลอทานเยอะไปนะคะ น้ำหนักตัวขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าในเรื่องอื่นๆไม่น่าเป็นห่วงค่ะ ค่อนข้างแฮปปี้ดีนะคะ การเงินก็ดีนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังไงชาววันศุกร์นะคะ มีพลังบวกเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วพลังงานจากจักรวาลจะจัดสรรสิ่งดีๆมาให้กับตัวคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ